สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผมนายคีออน เกี้ยวใครเมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรนะเออเมื่อกี้แกทำอะไรฉันเป็นผี ไอ้สิไอ้สิอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นั่นไง ดูดเลยดูดเลยฆ่าเลยฆ่าทิ้งไง จัดการให้หมดอย่า อย่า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  จะจะดูแกเข้าตู้ไปอย่าอย่าเกินไปแล้วแก แกได้ตายอย่า ข้าจะฆ่าแกแบบค่อยๆค่อยๆไปซะ ค่อยๆตายค่อยๆค่อยๆเอาโดนไปอีกรอบ โดนไปอีกรอบดูที่โดนนี่ดูดไม่โดนเนี่ย ตายไปตายอย่าฉันเจ็บแดงนั่นนั่นอย่าอย่าอย่า อะไรจริงจริง ฉันเจอแล้วจะเจอแล้วจะเจอแล้วจะเจอแล้วดูดดูดดูดเข้าเครื่องดูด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 เสียเลือดตี กัดไปโดนเลยโจมตีโจมตีรัวๆเลยเอาเอา ถ้า เอาตัวละครเดินแบบนี้เอง ตัวละครได้เลย ฉันต้องฆ่าแกให้ได้เจ้าบ้าเอ้ย โอ้โห ตัวนี้จับยากมาก จับยากสุดๆแต่ก็จับนะ จับก็อื่นเถอะ จับยากเกิน เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วจะเจอแล้วก็ไม่ไปที่นี้หรอก อีเออดูดเข้าเครื่องดูดเข้าเครื่องดูดดูดเอาแต่กระโดดก็ไม่รอดหรอก แต่จับไม่โดนจับไม่โดนจับไม่โดนจะเข้ามุมแล้วก็สู้ไม่ได้ อีไม่มีอะไร เจ้าทำได้เลยเออกัดหนึ่งคำ เออหนึ่งคำหนึ่งคำ สามคำนะเกมเนี่ยโอ้โหอย่างยาก มา ถ้าโจมตีต่อเนื่องได้ก็น่าจะโอเคเลยแต่โจมตีได้ทีละอย่าง โอ้โห อืมโอ้โหจับยากมากโอ้โห โอ้โหจะไหวไหมเนี่ยเราเริ่มแรกเราเป็นปีศาจที่จับ มนุษย์ยากมาก จับยากขนาดนี้ต้องเป็นปีศาจเลย โอ้ ใครวะเนี่ย ใครอะเอาดูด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  กดชิปที่การดูดอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วดูดเลยดูดวิญญาณแน่นอน รวบแน่นอน ใครคนดังแน่นอนคนดังแน่นอนคนดังคนดังคนดังคน ดังโดนสวบไปแล้วหนึ่งคำต้องโดนอีกคำหนึ่งจะได้จบจบอยู่ไหนเจอแล้ว มันแน่ ฉันจะกินแก งับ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  อร่อยจริงๆหยุดบ้าข้างใดแล้วโดด โอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุก ดูหน้าดิ บ้าข้างมากตอนเดิน วิ่งก็ไม่มีนะ โอ้ยไม่มีนอนเลย เชลที่เจ็ด เชลแปดเชลสิบไก่เชลหมดเลยเออเออเมื่อกี้เจอมนุษย์เมื่อกี้เจอมนุษย์อยู่ไหนอ่ะ หายเสียงต้นนั่นน่ะแปลว่าเจอมนุษย์ อยู่ไหนอ่ะ ฉันมาตรงนี้เชลสิบเชลโอ้เจอแล้ว เจอแล้วดูดดูด ดูดอุ้ยอุ้ยเข้าเครื่องเข้าเครื่องเข้าเครื่อง เข้าเครื่องเกิน จับไม่โดนเนี่ยจับไม่ได้จับไม่ทันไม่ทันแน่เลย จับจับซั่วไม่ได้เลย เจอบ๊อบบี้คนนี้ก็คนเก่าเลยคนเก่าอะ เออจับไปหนึ่งคำถ้าจับไปหนึ่งคำแล้วอีกคำหนึ่งก็ไม่ดีมากขนาดนั้นอาจจะมาตรงนี้ทำไมเนี่ยอย่าบอกนะว่าเขาจะทำเคสกันตรงนี้อาจับซัวเข้าไปหนึ่งคำ ซัวอีกคำหนึ่งก็น่าจะอร่อยเฮ้อมานี่ดูเลยอ้าวงำงำโอ้ยโอ้ยอปฏิเทออปฏิเทเทนาละอปฏิเทออปฏิเทเทนา บินบินมาดิบินแล้วก็โดนลากเขาตู่นะโอ้ โอ้ ต่อมาใครมีใครไหมมองซ้ายมองขวา ไม่มีเลยเหรอ หาคนไม่เจอ เออเออเออ ไม่มีเนี่ย ไหนไหนมนุษย์ อยู่ไหนกันนะ ถ้าเจอแล้วจะไม่ปล่อยให้หนีแน่ มา มนุษย์เรากี่คน สองคนเท่านั้นเหรอ โอ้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 ยเมื่อกี้เจอหรือยังนะ เมื่อกี้เจอหรือยังนะ ถ้าเจอแล้วไม่ปล่อยให้หนีแน่แล้วอยู่ไหนเนี่ย แล้วพวกนายอยู่ไหน ฉันถามจริงเถอะ ฉันไม่อยากจะวิจารณ์บ่อยๆมองมุมมองคนที่หนึ่งก็ได้ เออหวัดดีหวัดดีเสียบนอกเจ้าสายฟ้า อุ้ยได้แล้วขนม เออเออติดเครื่องติดเครื่องนิดหน่อย เดี๋ยวจะกินนายเจ้าหุ่นยนต์ กินนายซะ งาบหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งคำ ไม่คำหนึ่งคำโอ๊ยโอ๊ย เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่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 ฉันไม่ยอมพังหรอกฉันไม่ยอมพังหรอก เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ มานี่ มานี่เจ้ามนุษย์มานี่เจ้ามนุษย์มานี่เจ้ามนุษย์ ดูด โดนดูดเข้าไปเลยโดนดูดเข้าไปหาคนกินเสียงใช้ไม่ได้หรอก ตามยังไงก็ไม่ได้ลงไปเลยลงไปโอ้มัน เหลือคนเดียวแล้วสินะ มานี่ โห เหลือคนเดียวในแมปเนี่ยนะ นายกับฉันฉันต้องชนะ เอ้ยเก็บอุ้ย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 จับเกือบโดนแล้วจับเกือบโดนแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วการโจมตีสั้นมาก โดนละครั้งหนึ่งโดนละครั้งหนึ่งเขาจะวิ่งไปมากขึ้นถ้าโดนละครั้งหนึ่ง ถ้าเราดูดเข้าไป แล้วก็อาจจะชนะได้ จะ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 โดดโดด มุมที่เพื่อนเคยตายแล้วนะนี่เป็นมุมที่เพื่อนนายเคยแบบบายบายโลก มาดีมาดีมานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลย เออดูดไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเลย ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงเลยแขนตั้งยาวแต่โจมตีสั้นมาก มานี่มานี่เลยก็ท่วมเรียบร้อยฉันชนะ เย้ เล่นต่อ ก็เข้าเกมมาเข้าไปเล่นปุ๊บก็ได้เป็นตัวนั้นเลย มีโหมด hard กับโหมด normal เอาโหมด normal ดีกว่าเหรอ เริ่มเกมได้ เหมือนตัวละครนี้จะเป็นปีศาจตั้งนานแล้วนะ นี่แหละพระเจ้าชายแห่งรักนะ ข้าจะเป็นปีศาจ มืดจิ๊บตื้อเลย เป็นมนุษย์แน่เลย โอ้ยว้าวเป็นมนุษย์จริงด้วย เก็บเก็บเก็บ โอ้ยของฉัน